สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้ตามข้อสงสัยตามคอมเมนต์นะครับซึ่งเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยผมได้ ทำกระบอกเติมจุลินทรีย์หรือว่าจุดเติมจุลินทรีย์ในสวนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทำประจำอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็อาศัยแบบ รดไปที่โคนต้นแต่ต้นไม้มันเยอะขึ้นก็เลยทำอุปกรณ์ชุดนี้ขึ้นมา มันก็ระบบเหมือนกับ Airware นะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามาว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันอาจจะทำให้น้ำดัน คลิปนี้จะมาเฉลยให้ฟังว่า น้ำมันจะดันจริงไหมแล้วจะทำยังไงถึงจะไม่ให้น้ำดันนะครับ ก็เลยใช้ชื่อคลิปว่าสี่เรื่องที่ต้องรู้ ก่อนติดตั้งจุดเติมจุลินทรีย์ ด้านหน้าเครื่องสูบน้ำนะครับย้ำว่าผมติดตั้ง ตรงด้านหน้าเครื่องสูบน้ำนะหนึ่งละควรติดตั้งไว้ด้านหน้าปั๊มเพื่ออาศัยแรงส่งจากปั๊มนะครับข้อที่หนึ่งนะที่ผมทำคือติดตั้งด้านหน้าของปั๊มเพื่ออาศัยแรงส่งจากปั๊มไม่ใช่แรงดูดนะไม่ใช่หลังเครื่องนะครับอย่างที่สองเนี่ยพื้นที่ที่เราติดตั้งเนี่ยต้องเป็นพื้นที่เรียบนะครับ พื้นที่ไม่เป็นเนินสูงนะ เพราะว่าหากเป็นเนินสูงเนี่ยก็จะติดตั้งไว้บนเนินเลยเหมือนเครื่องนี้เหมือนจุดนี้เลย ผมติดตั้งไว้บนเนินสูงสี่สิบห้าองศานะครับอันที่จริงตัวปั๊มจริงๆอยู่นู่นเลยครับอยู่ พื้นที่แอ่งด้านล่างนะครับแต่จะติดตั้งบนพื้นที่แอ่งหน้าปั๊มไม่ได้ เติมจุลินทรีย์ไม่ได้เกิดน้ำดันขึ้นแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ไม่เสมอก็เลยเลือกจุดจุดนี้นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยจะมีไม้ผลอยู่ร้อยกว่าต้นนะครับ ก็ปล่อยให้ไหลไปตามน้ำตามปกติน้ำไม่ดันแน่นอนครับไอ้ที่น้ำดันเนี่ยคือเราติดตั้งหน้าปั๊มก็จริงแต่มันเป็นที่ลาดเอียงขึ้นเนิน แต่ที่ราบลุ่มธรรมดาเนี่ยพื้นที่เรียบเนี่ยไม่เกิดปัญหานี้ครับนี่คือข้อที่สองข้อที่สามที่ควรรู้ก็คือความสูงของกระบอกเติมจุลินทรีย์หรือเติมปุ๋ยเนี่ย ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับ สัมพันธ์กับพื้นที่ด้วยนะพื้นที่ก็ต้องเรียบเสมอตัวนี้ก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับ เพื่ออะไรเพื่อป้องกันน้ำดันทะลักเวลาเราต้องการเร่งหัวสปริงเกอร์ถ้าห้าสิบเมตรเนี่ยดันออกแน่นอนแต่ถ้าหนึ่งเมตรขึ้นไม่ดันออกแน่นอนถ้าพื้นที่เสมอนะครับอันนี้คือป้องกันไว้ก็ต้องหนึ่งเมตรขึ้นไปสี่ครับ ควรทำวาล์วเปิดปิดไว้ เพื่อค่อยๆปล่อยน้ำหมักหรือจุลินทรีย์เนี่ยให้ไหลไปผสมกับน้ำทีละน้อยเราจะไม่ปล่อยทีเดียวเพราะว่า มันจะไปกระจุกตัวอยู่ต้นใดต้นหนึ่งต้องอาศัย ความชำนาญการคำนวณเวลาว่าน้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ยปั๊มเราจะใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต้องค่อยๆรีวาล์วลงไปเพื่อให้ น้ำหมักหรือจุลินทรีย์เนี่ยค่อยๆไหลไปผสมกับน้ำ นี่คือสี่เรื่องที่ต้องรู้ก่อนติดตั้งจุดเติมจุลินทรีย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งติดตั้งไว้หน้าปั๊มเพื่ออาศัยแรงส่งจากน้ำสองพื้นที่ต้องเรียบเสมอไม่เป็นเนินสูงหากมีพื้นที่จุดไหนที่เป็นเนินสูงต้องสูบขึ้นเนินเนี่ยเราก็ต้องติดบนเนินเลยเหมือนจุดนี้เลยนะครับอย่างที่สามความสูงของกระบอกเติมต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับเพื่อป้องกันน้ำดันทะลักขึ้นมาในเวลาเรา เร่งเพื่อจะกระจายน้ำตามหัวสปริงเกอร์หรือว่าตามปีกผีเสื้อต่างๆนะครับอย่างที่สี่ก็คือทำวาล์วเปิดปิดไว้เพื่อค่อยปล่อยน้ำหมักให้ไหลไปผสมกับน้ำทีละน้อยแค่นี้เองครับน้ำไม่ดันแน่นอนถ้ารู้สี่ข้อนี้ซึ่งวิธีการทำนะครับผมก็ได้ทำเป็นคลิปไว้ก่อนใครที่ติดตามกันมานานก็น่าจะเคยเห็นอยู่น่าจะเห็นแล้วดูแล้วนะครับแล้วก็จะทิ้งเป็น end screen ไว้ให้ก่อนจบคลิปวิดีโอนี้ก็ลองเข้าไปศึกษาดูเพิ่มเติมได้อันนี้เป็นกระบอกเติมจุลินทรีย์ที่ทำไว้เพื่อกระจายจุลินทรีย์ให้ไปในสวนของเราไปทำอะไรไปย่อยสลายเศษใบไม้ใบหญ้าไปทำลายแบคทีเรียเชื้อราที่เป็นศัตรูพืชนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือว่าพวกน้ำหมักอะไรต่างๆที่ มีส่วนผสมของสมุนไพรที่มีฤทธิ์ กำจัดเชื้อราแบคทีเรียที่เป็นกลุ่มก่อโรคนะครับอันนี้ถือว่าทวนให้ฟังเล่าให้ฟังเพียงรู้สี่ข้อนี้ทำกระบอกเติมจุลินทรีย์จุดเติมจุลินทรีย์เนี่ยไม่เกิดน้ำดันทะลักขึ้นมาแน่นอนเหมือนที่ผมทำจริงใช้จริงที่เห็นในคลิปนี้เลยสวัสดีครับ